กราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊แป๋วกับ Channel เอ็กซ์ สามกันนะเพื่อนนะ วันนี้อยู่ว่าไม่ร้อนในเวลาเท่าไหร่เนี่ยที่สองเจ็ดนาทีเพื่อนมา เอาเลยวันนี้มาในทุนที่มีเศษหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะ อ่าก็มีเศษจากการเล่นก่อนอันนี้พอดีนะอืม มาเหลืออันนี้ก็เลยแบบ พักแล้วมาเพิ่งมาเล่นต่อมา ขอเปิดเบ็ดสองนะเพื่อนนะ มันมานวันนี้ก็ได้มันมาน โอ้โหกรอบต่อก็หมดเลยเมื่อกี้แถวสองแถวสาม เท่าไหร่ต่อสักตัวนี่วะมันเทิงแน่นอน แต่ก็ไม่เข้านะเออ <laughs> ถ้าเข้าคงไม่พูดถึงนะเออ ถ้าเข้าคงได้เฮแล้ว คูณสองนี่ครับโอ้โห แมวทองน้องพี่แตกไปดีน้องเอ๋ย เยี่ยมเลยน้องรัก เท่าไหร่เนี่ยสิบสองบาทนะเพื่อน มาดีอยู่ได้อยู่ ไป ยาวไปยาวไป ตืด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  เก้าสิบเจ็ดบาทนะครับตอนนี้เราที่หลักเก้าสิบเป็นที่เรียบร้อยก็ดีบละ ใจไม่ดี ตุ้มตุ้มมันต่อมอีกแล้ว ไอ้แดง แดงมาหรือเปล่าอย่างนี้เจเลอร์แตกที่แน่แต่ แตกไปจัดไปให้เสีย เรียบร้อยโอ้โหมาตัวยังใหญ่ โอ้แตกไปถึงบาท เบ็ดสองบาทนะธรรมดาอืม อย่าคาดหวังครับเพื่อน เราจะได้ไม่ผิดหวัง ดูทรงจังหวะนี้ต้องคาดหวังไว้นะ <laughs> ไม่มาเลยไม่เข้าใจจริง อืม สวยเพื่อน มันต้องคอมโบแบบนี้แหละเพื่อนนี่แหละอืม ยี่สิบสี่มาเพิ่มได้ป่ะ โอเค let's go โอ้โหไม่มีต่อ อย่างเงียบดิ เอ้าคูณสองอะ อย่างเงียบดิชาย เงียบเลยสิบคูณสี่ สวยเพื่อนโอ้โหแบบนี้หวานหวานแล้วเนาะ อย่างชอบ แต่ก็ลงมาที่แปดสิบละ ใจมันนี่อุ้ย scatter สามตัวเพื่อน เอาหน่อยวะ อย่างเงียบเลย เงียบแล้วใจไม่ดี เออถ้ามันมาได้เดิน bet ไปเรื่อยไง เอาสู่ไอ้โปเชไปโช อือหือสำเร็จไป แตกอีกรุงตุงนาง อะไรวันนี้เงียบจริงคอมโบจ่ายน้อยน้อยนะเพื่อนนะ นะ โอเค very good อืมรู้จะมาให้ มา โอเครวยจากหกสิบขึ้นมา ขึ้นอีกไหม เจ็ดสิบแล้วตอนนี้ หกสิบเหมือนเดิม ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยอยากขยับไปไหนอะ เมีย ยิ่งถดถอยลงอ่ะเพื่อนนะ <laughs> รอดไหมเนี่ยเออคูณสองเลย เออ เยี่ยมอ่ะโอ้โหคูณหก อืมแตกให้หกสกปรกให้เก้า โอ้โหเยี่ยมเลย <laughs> มาดีก็แตกไปเลยครับผม โอ้โห หกสิบแปดบาทลำๆไปก่อนขึ้นมาร้อยกว่าเล่นง่ายเนาะ มา คูณสองเน้นเน้นเนาะเนาะเออ มา อืม คอมโบเริ่มมาดีนะเพื่อนนะ รอให้ไม่ได้คอมโบสวยๆพัดมา ไม่เข้าว่ะ เนี่ยคูณสองไปครั้งหนึ่งละ อุ้ยสองร้อยไม่ไกลกันเอื้อมเนี่ยดอกนี้แล้วมา มันยังไม่ถึงอีก งั้นดอกนี้แล้วมาคูณสี่นะ มันถึงเป๊ะอือหือ ไปวายตัวเบอร์ มันต้องมีตัวแตกว่าอะไรนั่นไงไม่มีจัดไป เอาดิเออเกินไปนะ คูณสองคูณ อ่าตอนนี้ดีสองร้อยแล้วก็ได้สามตัวนี่ เริ่มเห็นทีขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนนะสามสี่ครั้งอะ ใช่ไหม รู้ถึงถึงแต่เห็นเยอะมากผ่านหูผ่านตาโอ้โหเก้าสิบหกบาท ไม่ธรรมดาเว้ย แตกอะไรสวยๆ เก้าสิบหกหวานหวานเพิ่มเบ็ดว่ะค่อยเอาเล่นเบ็ดไปได้ไปสิเลยมา โอเคมา ขอเสียงนิดนึงนะเพื่อนนะ มันจะไม่มาตายช่วงแบบนี้อ่ะผมประจำเลย <laughs> ประมาณสามสี่ร้อยเพิ่มเบ็ดสิบหนึ่งถ้าได้มันก็ได้แบบพุ่งฉูดนะเออ มา แตกว้าวยันดาวคานอืมสวย เนี่ยคอมโบไม่มีต่อ มันไม่ต่อเนื่องพอเพื่อนโอ้โห ร้อยเก้าสิบกว่านะเมื่อกี้ เอาแล้วไง หวานหวานอือหือ เยี่ยมเลย เงินรางวัลก้อนโตน้ำเพื่อนเนี่ย บอกมามันก็มาโหดจริง <laughs> แบบนี้ของดีดีเด็ดถูกใจใช่เลย มา อ่ามันต้องมีต่อเนาะขึ้นมาห้าร้อยละ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมาอีกทาโต้มันนะมา มาแค่นี้มันไม่พอ โอ้โหเจเลอร์เจเลอร์ไม่เข้าอีกแล้ว อือหือ มันยัง scatter ไม่มาเนี่ย เป็นเหมือนบางวันนะบางวันถ้าไม่มาก็ไม่มาจริงนะเพื่อนนะเออเล่นยังไงก็ไม่เข้าจริงอ่ะ มันมีเฉียดมันไม่เชิงเฉียดมันมาให้เห็นสามตัวก็คือแบบไม่มันไม่แตกให้ลุ้นต่อไงเออ มันเด่นอยู่นี้ไง คือมันแตกให้ลุ้นหน่อยเอออย่างนั้นก็พอมีแบบ เออให้เราดีใจอะไรบ้างเออแต่วันนี้แบบ หมดแต่เงียบเงียบไปเลยนะเออเงียบสุดๆอือ มา อย่างเงี้ยสิ โอ้โหลงที่สี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วผมมา โอ้ scatter มาให้ดีใจมาให้อยากแล้วก็จากไปแบบเงียบๆอือคูณสอง สิบหกบาทวายเปลี่ยนเป็นวาย โอ้โหวายวายมันแตกแล้วเนาะ อือหือ มาแบบเสียโอ้คูณสี่เอาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหมาแล้วครับผม หวานหวานนะผมมา มันได้มีสองร้อยเจ็ดสิบหกบาท very good มาเดี๋ยวลาขอเดินแล้วกันนะ เสียงๆเลย คอมโบสวยๆยังไม่มานะเพื่อนนะเออ มันได้กินเรื่อยๆมันแตกไม่หนักพอมา อย่างไร scatter หอย scatter เขา bet ยี่สิบได้ไหม เออได้เฉิดฉายดิ ขอถึงพันเพราะว่า ตั้งเป้าหมายอะมา เป้าหมายไว้พุ่งชนน้ำเพื่อนนะ เราก็ต้องชนมันซะ มาเอาให้ทะลุเลย อืม bet ยี่ทำไมมัน ง่อยๆแบบนี้เนี่ย คอมโบไม่เข้าแต่ก็ไม่มี โอ้ดูได้อย่างเดียวดูเป็นอย่างเดียวเพื่อน เอาแล้วไง ส่งเดินจะไม่ดีอะ แล้วดีสามร้อยแล้วนอนนี้อืมมา เราไม่อยากกำตาลแตกไปหกสิบสี่บาทเอาไง มีเอกจัดดี โอ้โห อือคูณสองนะแพงอยู่ เนี่ยโอ้โหห้าร้อย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเกือบถึงมาแล้วเมื่อน มาขออีกนิดเดียว ยังไม่ถึงร้อยอ่ะเนี่ยคูณสอง มีต่อไหมล่ะยังไง ไม่มีต่อว่ะ อ่ะ ก็ลงแล้วดีครับรออะไร <laughs> อืมแปดร้อยเหมือนเดิมอ่ะ เอาหน่อย อีกแค่ไม่กี่ร้อยก็ถึงสองเฮ้ยถึงพันแล้วโอ้โหอีกนิดเดียว โอ้ยเจเลอร์นั่นเปลี่ยนเป็นคิวบาร์นะ อันนี้คิวแบบนี้เพิ่งแตก ซูจีป่ะ โอ้โห scatter มีลุ้น มาไหมถ้าไม่มาก็ไม่เอาวะเออ ไม่อยากจะง้อละอ๋อลุ้นหลายทีอะ อืมไม่มาจริงด้วย มาโอ้ยจังหวะนี้น่าแพงอยู่ สามร้อยยี่สิบบาทโอเค นั่นไงคูณสิบอีกหนึ่งทีบทจะมาก็มาง่ายๆ โอ้ไม่ต้องเรียกมาเองซะด้วย อ่ะวันนี้ก็ถึงบ้านตั้งทีเพื่อนนะสี่ร้อยห้าสิบหกบาทอ่ะวันนี้ก็ขออยู่ที่ยอดพันสามนะเพื่อนนะ ตึง scatter ไม่มาเลยเนี่ยเอองงงงใจยอมใจเขาจริงไง แมวทองช่วงนี้ก็ตึงๆอาการเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะอ่ะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมไว้ด้วยกันนะครับผม